สวัสดีค่ะมาพบมาพบกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านเจเต้นรถนะคะแอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทาง อยู่ที่บ้านเจเต้นรถนะคะ เจเต้นรถนี่เพิ่นกะให้แนวทางมาถูกมาแล้วเจ็ดงวดติดเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดได้ตามคลิปกะจะ รู้นะคะ งวดนี้งวดวันที่สิบหกจะเป็นงวด ที่แปดนะคะ แอดกะมาตามตัวเลขแนวทางต่อเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้นำไป พิจารณาเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกนะคะ มาไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมว่า เจเต้นรถเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดมาให้แนวทางแน่เนาะค่ะ ไปฟังนำกันเลยค่ะ
พญานาคน่ะสามคืนติด ปู่ฤาษีเขาล่างแล้วเราเว้าภาษาหยังบุ ก็เลยว่าให้มาซอยเจเต้นรถแน่มาซอยปั่นพญานาคแล้วว่าผมทำไม่เป็น นอนมือได้ก็ว่าแต่อันให้ไปปั่นพญานาคอยู่มุมสี่มุมพญานาคสี่ตระกูล แล้วมือคืนที่สามเราปั่นแล้วแล้วเราสิลงสี ให้ลงสีขาว
อืม
พญานาคขาวคือฉันฝันน่ะคือแหวนให้ให้เฮ็ดหน้าเลี้ยวคือแหวนฉันนี่แหละ
ค่ะ
พ่อขึ้นไปเอาแหวนมาให้แหน่พ่ออยู่ในอยู่หันพระ ทั้งเฮียนแหวนเดี๋ยวมาให้เพิ่นเบิ่ง แหวนอัน หัวเลี้ยวๆว่าซั่นแล้วว่า ยังได้หัวยุงบ่นี่
บออยู่สวยส
งาม
<laughs> นอน
วยสวย
กินยาพาราเม็ดหนึ่งยาแก้แพ้สองเจ็บคอ
อืม
เออวันที่สิบห้ามาแตะเช้าเด้อ เอฟ ซี สิมาตามเพื่อสังคมฉันสิเฮ็ดน้ำยาเลี้ยงแล้วก็กินข้าวแล้วก็ไปทำพิธีอยู่พุ่น
อยู่วัดกุดแห่
เสียต้นไม้ไปให้ปู่จำแล้วก็สิล่วงไปวัดกุดแห่ต้นไม้ไปลงพุ่นเพิ่นแก่มาถวายแล้วมาให้ฉันนำ
ค่ะ
ให้กินข้าวพี่ ทุกช่องนั่นล่ะ
ค่ะ
เฮ็ดน้ำยาเลี้ยงแซ่บๆคือเก่าล่ะ
ค่ะ
เฮ็ดหลายอย่างอยู่
น้ำยา
สิเฮ็ดไว้แต่แน่งคืนพี่ล่ะตื่นแต่ตีห้าเดี๋ยวเขาสิมาฮอดแต่มืดๆแล้วแก้วก็มากินข้าวพี่แล้วก็ค่อยลังกันไปพุ่น
กินสุดยอด
ไปกุดแฮก่อนเรา
ค่ะ
ไปที่
มาพี่บ่ได้บ่จ้ะ
ไปหาปู่จำก่อนเอาของไปลงปู่จำเสียเราเสียผลไม้ไปบวงสรวงแมวที่สิบห้าแหม่
นะครับ เพราะว่า
ผลไม้แก่มารถหนึ่งเบิดส้มโอกล้วยอิหยังเอาไปวัด
แสดงว่า แสดงว่าต้องแต่เช้าคัก
โอ้วันที่สิบห้านี่คือติดหลาย
จะติดหลายก็บ่มาก็ได้แล้วแต่สะดวก
หลายที่หลายงานตัวนี้เนาะ
แล้วแต่สะดวก
อยู่ดอนปูตาก็มี
สิเอาผลไม้นี่ไปไหว้ปู่ตานี่สิเอาไปไหว้บ้านปู่จำลงบ้านปู่จำแล้วก็ไปกุดแห่เลยแต่เช้า แล้วกินข้าวก่อนมันสิเมีย
อ๋อ ค่ะ
นั่นล่ะแต่เช้า ถ้ากันมาหยังเกาะหลายๆเนี่ย
เอาก็มา
มาขอแนวทางจ้ะ
มาขอแนวทางจากเจนี่แหละ
เออ ขออีหยังเนาะบัดนี้ฉันก็ บ่ได้บอกถูกดิ
ได้แล้วได้แล้วไป
บ่ได้อยู่แต่ว่าอั่นเป็นแค่แนวทางเด้อบ่ถูกอย่าว่ากัน
ค่ะ
ขอแนวทางน้ำเจเจรถนี่แหละครับ
แต่ว่าฝันฝันอยู่ฝันอยู่
ฝันมาจากไหนนะครับ
แต่ว่าสิบอกเลขไอ้ไข่ก่อนเด้อที่ฉันจุดธูปขอมื้อวันพระน่ะเลขไอ้ไข่เด้อ
ค่ะ
ฉันขอได้ตัวนี้ เลขไอ้ไข่
เขามาเบิ่งเรียนกันนั่นละ ขายได้คันหนึ่งก็ไม่น่าขึ้นนั่นละรถน่ะนะ
อืม สิไปวืดเนี่ยฉันเฮ็ดตาเพิ่นหลุดข้างหนึงนัดสร้างไว้วัดกุฎแฮใจเพิ่นใส่ตาข้างนี้ให้นะ
ได้จักแสนแล้วก่อน
ค่ะ
ว่าท่านได้บอกบักนาวขัดนี่แหละเฮ็ดหน้าเลี้ยวๆจังซี่ล่ะ คือแหวนนี่ล่ะ
นาคตินาคสี่มุมค่ะ
จ้านาคสี่มุมอยู่ศาลน่ะเฮ็ดแบบนี้เลยเอา
อ๋อ
โอ้หนักสีมุมอืม
ได้ชัดๆแต่ว่าเป็นอันนี้เป็น นาคน้อยนาคเพิ่นว่าเฮ็ดตัวสีขาวว่าซั่น น่ะเพิ่นมานำหาฉัน มานำหาแล้วก็มามื้อนั้นฝันนำหามาตั้งโดนตั้งนานของก็พ่อมาขออยู่นำต้นปีหกสามที่เว้าให้ฟังตะกี้ล่ะ
ค่ะ
แต่แต่คันสิเว้าเพิ่นก็สิว่าเฮาบ้าบออีกแล้วเนาะว่า นาคมุจลินเนี่ย บัดนี้นาคน้อยนี่มานำหาเลยมาพ้อเลยมาอยู่นำเลยอยากอยู่ศาลบัดนี้อยากไปอยู่มุมศาลสี่มุม เนี่ยผู้นี้ล่ะเพิ่นอยากอยู่ มาขออยู่นำ บ่ให้อึดให้อยากดอกให้อยู่นำแน่ว่าซั่นย่างไปหลังบ้านพญานาคขาวที่เห็นน่ะในฝันน่ะบัดนี้ก็เลยว่าฉันให้อยู่ว่าซั่นอยากอยู่หม่องใดก็อยู่
อืม ค่ะ
ว่าซั่นก็ตั้งต้นปีหกสามก็นี่ก็หกสี่เนาะปี
ค่ะ
ปีหนึ่งเดือนสองเดือนนะเพิ่นมาอยู่นำอาจารย์ก็ได้เลขไอ้ไข่ได้ฉันจุดธูปขอได้ตัวนี้ได้จ้า นี่เด้อ
สี่
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งเจ็ดงามแท้
สี่หนึ่งเจ็ด
ยอดสารบัดนี้ยอดสารเดี๋ยวยอดสื่อสารเนาะ ยอดสื่อสาร ยอดซื้อสาร มันตัวนี้เด้อ ยอดซื้อสารมัน อ่าสี่เจ็ดศูนย์ตัวเดียวกันบ่เลขท้าย
ครับ
สื่อสารนี่ตัวเดียวกันบ่
อืม ต่างแต่เลขหนึ่งแค่นั้น
เอาก็เป็นศูนย์ก็ได้อันนี้
เออ
บัดนี้อัน อิหยังเนาะฉันจดไว้เมื่อนั้นฉันลืมที่บาทนี่ เลขสร้างฝันเออสร้างสร้างฝันเนาะเจ้าได้ละไปงวดนั้นเจ้าได้แล้ววันว่า
ค่ะ
ช่างฝันน่ะ ช่างฝันตัวนี้เด้อ เนี่ยช่างฝันเนี่ย
สามสามกับแปดแปด
สามสาม
สามสามแปดแปดโอ้เลขเบิ้ล
จ้า
สามแปดตัวเดียวกัน
อืม
แล้วก็ว่าเห็นล่างๆบ่สามกับแปดแล้วก็เลยให้กันไว้ว่าสามสามแปดแปด
สามแปดนะ ครับ เอาสามแปดแปดสามน้ำรถ
อืม
สาม
เออเออเออสามแปดน้ำเนาะ
ครับสามแปดแปดสามน้ำรถมือนั่นละ
อืมอืม
ค่ะ
กลับเอา
ครับเอา
ก็มีเท่านี้ดีล่ะแต่ว่าเลขที่เพิ่นว่าเพิ่นสอนฝันน่ะเลขอยู่น้ำสันคือเก่าจักสิอยู่หม่องใด
ค่ะ
ในเฮียนในซ่านในไสบ่จัก
ค่ะ
แต่ว่าเลข เลขท้ายบัตรประชาชนสันตัวนี้เด้อนี่มันบ่ทันได้ออกบัตรประชาชน เลขบัตรเลขท้ายบัตรประชาชน นี่เด้อ
หกแปดหก
มือถือบัตรนี่ ให้บัตรอันเขาเจ้าเบิ่งเอามือถือ นี่เด้อ
ค่ะ
เลขบัตร เอ ที เอ็ม ที่ไปกดเงิน เอ ที เอ็ม นี่เด้อ
นั่น
เอาก็ตรงกันตาสันเนี่ย
อ่ะ
<laughs>
โอ้
เลข เอทีเอ็ม
เลขตัวนี้คล้ายเดียวกันเลยเนาะ
เออนั่นแหละท่านได้ออกเด้อนี่
ไปกันหมดเลย
อันนั้น
ค่ะ
เลขบัตรประชาชนแปดหกแปด
เด้อสิบห้าพ่อสอสันออกแล้วเด้อพ่อสอสิบห้า
อ๋อ
ค่ะ
เกิดวันที่สิบหกก็ออกแล้วเด้ออายุ
มือถือมือถือลงท้ายด้วย ห้า
ออกแล้ว
สี่สิบแปดก็ออกแล้วเด้อ
สามหนึ่ง
มันเหลือหยังบ้านเลขที่ก็ออกแล้วหนึ่งเก้าหนึ่งบ้านเลขที่ก็ออกไปแล้วนะ มันเหลือหยังเลขอยู่น้ำสันนี่แหละเพิ่นบอกแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนเออ สองสามมื้อแล้วล่ะฉันฝันเห็นเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าออกโรงเรียนพร้อมกัน ฝันว่าเราท้อง
ตัวเก่ามากกว่า
ฝันว่าเรามีท้องอึงลึงท้องใหญ่
ค่ะ
บัดนี้ลูกสาวของเพื่อนก็ท้องอีก มีท้องคือกันแล้วหันหน้าใส่กันแม่กับลูก ฉันก็เลยมักตัวนี้เด้อในใจนี่
อืม ค่ะนั่น <laughs>
นั่นโอ้ยเลข
มักตัวนี้
ค่ะ
ฉันมักตัวนี้
สี่ศูนย์นะครับ
สี่ศูนย์
นี่มันมันตรงกับนี่มันบ่เนี่ยเนี่ยแต่ว่าฉันมักขันขันมักสามตัวฉันมักตัวนี้ดิ
สี่สี่
สี่สี่
สี่ศูนย์
ศูนย์
นี่เพราะว่าเป็นยิ่งสองคนเนาะหรือจะเป็นสองสี่ศูนย์ยังสี่ศูนย์ก็ว่าไปแต่ว่าฉันมักสี่สี่ศูนย์เนี่ยฉันมักตัวนี้ในใจฉัน
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นแค่แนวทางนะจ๊ะ
ไม่ใช่ศูนย์มาข้างหน้าบ่ศูนย์สี่สี่
เมื่อลูกให้กลับเอาไงก็กลับเอาไงสี่ศูนย์ศูนย์สี่กลับเอาผู้ใช้
เนาะ
ค่ะ
ซื้อเลขกลับต้องมีบนล่างกลับพร้อม ถ้าซื้อบ่กลับกับบ่ได้คือเก่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนก็เขียนหอยไทยเจ็ดศูนย์ตัวท่อกระตานี่เนาะ
<laughs>
ว่ามีไปเอา
แมนค่ะ
ยายแล้วฝันได้เก้าเจ็ดเจ้าสัมผัสอยู่นี่เพราะเจ้าเริ่มตี
อืม
งวดนี้แล้วฝันได้ตัวนี้หนึ่งแปดหนึ่งงวดก่อนแล้วฝันได้เก้าเจ็ดนี่บ่แล้วไปซื้อแต่บน
อ๋อ
นี่เจ้าสัมผัสแล้ว
เออ
แมนแมน
อยู่นี่
แม่
ค่ะ
เย้แล้วบอกแล้วบอกซุ่ม
นี่หลี
เนาะ
ส่องในเด้อนี่เด้อแม่ฝันได้ได้บ้าง
อ๋อวันนี้เราฝันได้ตัวนี้
จ้า
หนึ่งแปดหนึ่ง
แมนอยู่ลืม
นี่อยู่นี่แล้วฝันได้เก้าเจ็ดแล้วไปซื้อตะบน
ค่ะ
เออ
ลืมอีหลี
เราบอกเราฝันได้เก้าเจ็ดกับกับหนึ่งสี่
เนี่ย เออเออนั่นแหละ
ค่ะ
ก็ได้แล้วก็ไปซื้อตะบน แต่ว่าสร้างเพิ่นวางสี่ไกลๆมือเพิ่นจังสีมาเพิ่นฝันอีก เพิ่นมีแนวอึดอัดใจสิมาเว้าให้ฉันฟัง มื้อนี้บ่ทันได้ฟันธงแต่ว่าให้สร้างมาไล่สดพอกับฉันก่อนค่อยว่าตัวใดเด้อประชาชนสิสับสน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเลขฉันก็บอกยันตัวเก่าอยู่นี่แหละ
อันนี้เอาไปเป็นแนวทางก่อนเนาะ
จ้าแนวทาง
คันสิว่าหลายตัวก็ให้เลือกเอา
มือไก่มือ
จ้าจ้ามักตัวใด
แม่นบ่ครับให้เลือกเอา
เลือกเอาเนาะอืม
ให้เลือกเอา
ยอดสื่อสารกับนี่แหละ
ครับ
สร้างฝันกับตัวนี้คันมันเปลี่ยนกับใครสิบอก
ครับ
นั่นน่ะก็เลขบัตรเลขหยังฉันไผบ่มักก็บ่ต้องเอา แต่ว่าในใจฉันมักตัวนี้
ค่ะ
มักตัวนั่นแหละ
มักเลขฝัน
อย่าฝันว่าผู้หญิงสองคนท้องแหละ
ค่ะ
เจ็ดแปดงวด ถูกมาทุกงวด
ถึงมาทุกงวดวันนี้งวดที่แปดเนี่ยคันสิออก
ครับ
เอองวด
ครับ
เจ็ดงวด
ที่แปด
เจ็ดงวด
เจ็ดงวดเข้าทุกงวดแหละแต่ว่ามันเลขก็เขียนให้ยังซี่ล่ะมันหันเข้า
นี่งวดที่แปดนะครับ อืม
ค่ะ
ไม่ได้เห็นบอกตัวเดียวดิเพราะว่า อันตรายถึงชีวิตนะบอกตัวเดียวอ่ะ
อืม
เอาสี่อะไรก็ไปเรียกเอา
แม่น
ครับ
จ้า
แม่นว่าล่ะ
ครับ
อืม
เออนี่แหละก็บ่มีหยังนี่แหละเจรัดเบิดแล้วแม่แนวบอกแม่บอกเบิดแล้วเบิดใส่เบิดพุ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หมดใจหมดพุ่งแล้ว
ค่ะ
<laughs> บ่มีแนวสิบอก
เออ มักตัวใดก็เลือกเอาเนาะ
กันบ่ฝันใหม่จ้า
เอาล่อโค้งสุดท้ายพุ่นล่ะ
วันที่สิบห้านี่จ้ะ
จ้า
อ่าต่อจากนี้ไปก็นำ
อาจจะสิบสี่อยู่เพราะว่าสิบห้ามันติดธุระ
อ่านำเงินที่เอฟ
แม่นค่ะ
ซี ฝากมาให้
มันสิติดธุระ
ค่า
นะเบิ่งเอาจ้า
ค่าน้ำค่าในค่าอาหารการกิน แล้วแต่ตามอัธยาศัยของเจ้เพิ่นจะ
จ้า
เห็นสมควร
ฝันเห็นผู้หญิงสองคนมีทองยืนหันหน้าใส่กันผู้หญิงสองคนผู้หนึ่งเป็นแม่ผู้หนึ่งเป็นลูกสาวแต่ว่ามีทองคือกันก็สิบ่เบิ้นนั่นบ่
อืม ผู้หญิงสองคนเนาะ
เอ้าก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่ตัวน่ะ
ก็นั่นล่ะก็จะว่าฉันมักสี่ศูนย์ผู้หญิงเป็นสี่ทองเป็นศูนย์มันม่นๆแม่นว่าหรือสิหนึ่งสี่ศูนย์หรือจังไดหรือสี่สี่ศูนย์ก็ว่าไป
อืม ค่ะ หนึ่ง ค่ะ
นั่นแหละ
ผู้หญิงสองคนตีผู้หญิงเพิ่นให้น้ำซีเนาะจ้ะ
อืมผู้หญิงสี่ทองกับศูนย์นี่เด้แม่หญิงสองคนทองคือกัน
ท้องอยู่กลางสิว่าสี่ศูนย์สี่บ่
ยืนหันหน้าใส่กันจักแล้ว
อันนี้ก็กลับเอาไว้โลดเนาะค่ะ
อืม สี่ศูนย์สี่เท่านั้นแหล้ว
แล้ว ไป
แล้วแล้วจ้ะ
อืมอืม
ค่ะท่านผู้ชมนี้นะคะก็เป็นตัวเลขแนวทางจากเจเต้นรถเนาะค่ะท่านผู้ชมกะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกายาวาให้กันนะคะถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ